วาวาซื้อลูกโป่ง Happy Anniversary มาด้วยค่ะวาวากะว่าจะเอามาแบบ display decorate for our anniversary แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือ เราสามารถใช้ปากเป่าได้เปล่า <laughs> เราทำกันวันนี้เลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้มีเวลาเยอะๆไงที่รัก โอเค เทียนน่ารักมาก น่ารัก rainbow rainbow อันนี้น่ารักไหมน่ารักเนาะ แล้วอันนี้เป็นสีน้ำเงิน ตอนแรกวาวาก็คิดว่า มันเป็นสีแบบมีหลายสีสันแบบนี้
But you also can see <laughs> behind.
ก็ can see behind but they flow like that มาเป๊ะๆ
Yeah, if multicolor you fold also can see what.
อ๋อ รู้แล้วว่าทำไมวาวาถึงไม่ได้แบบดูดีๆ เพราะว่าวันนี้พี่เดียไปส่งแล้วพี่เดียอยู่ในรถรอ วาวาก็คือไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงไปด้วย เอาแต่กระเป๋าตังค์ลงไป แล้วพี่เดียเนี่ยจะต้องมีประชุม <laughs> พี่เดียเขาก็คือรีบแบบ คือวาวาเข้าใจแหละว่าพี่เดียแบบต้องคิดว่าทำไมวาวามันเข้าไปนานจังวาวาเลือกอยู่สักพักเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้แบบว่าดูว่ามันเป็นสีต่างกันไงน่าจะเพราะเหตุผลนั่นแหละ เขาบอ กว่า
Oh, blame me lah.
<laughs> ให้เสียบตรงรูนี้ เดี๋ยววาลองเสียบก่อน
You think can or not?
ไม่รู้ว่า
Maybe cannot.
นี่ไง
Mm.
แน่นี่น่ารัก ที่รักเอาไหม Inside got the another
No, I want to see you do.
ทำไมมาช่วยกันล่ะ เอา anniversary มา ต้องช่วยกันกะที่รัก ตอนนี้วากับพี่เดียก็เป่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขนหัวใจของเรา <laughs> ไปติด I think it should be this side because if we stick here, right, when we take photo will be nicer.
Mm, yeah.
Okay, so we stick this side. เมื่อกี้พี่เดียบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อลูกโป่งมาใหม่ เอาเป็นสีแดงหรือสีชมพู สรุปไม่อยากเสียตังค์ เราก็จะเอาสีนี้เนาะมาที่รักเนาะ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ เอานี้แหละ มันก็น่ารักนะ
Mm.
จริง
Baby, happy anniversary.
ไอ้ยังอ่ะ
You open?
อ๋อ
Mm.
ว้าว so cute.
I didn't buy you flower, so I make this is forever flower.
อันนี้น่ารักไหม
Got the light one. Mm.
ขอบคุณค่ะที่รักมาหอมแก้มหน่อยสิหอมแก้มหน่อยเร็วๆ This year I don't have anything for you, Pepe,
It's okay.
but you still have something for me.
Yeah, it's okay.
น่ารัก This one can turn อ๋อ
Yeah.
อ๋อ อืมอันนี้น่ารักไหม น่ารักเนาะ ทำไมไม่ให้วันพรุ่งนี้อ่ะ
Already past 12 o'clock แล้ว嘛 it start แล้ว
Should give tomorrow อ่ะ Tomorrow I can make up my mind.
It's okay.
Okay, thank you.
Mm.
อันนี้เป็นกาแฟเวียดนาม อร่อย เข้มข้นมาก ได้ค่ะ เดี๋ยววาวาจะไปซื้อของก่อนแล้วเดี๋ยวกลับบ้าน Happy anniversary ค่ะ
Happy anniversary ค่ะ
I got something to give you. Are you ready?
อืม
Happy anniversary ค่ะ
ปักชี
หอมหอมเป็นดอกไม้ได้ด้วย แล้วก็เอาไปทำกับข้าวได้ด้วย Happy anniversary นะคะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> น่ารักอ่ะ หอมหอมไอ้ค่ะ
<laughs> Today is our 10-year anniversary. The day we went to Pet Expo few days ago. So we wanted to take photo with Tangi and to keep memory. So as a present for us,
ใช
I only can get Bakchi only.
่ น่ารักออก Later I cook for you to eat มา อันนี้เป็นรูปที่เราถ่ายกันในวันนั้นนะคะ เดี๋ยววาวากับพี่เดียก็จะมาทำอัลบั้มค่ะ DIY กัน แล้วก็วาวากับพี่เดียก็ไปซื้อสติกเกอร์มาด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งเนาะ ตกแต่ง the frame โอเคค่ะ
So open this
Let's start it.
Put some sticker maybe in between love love ma.
โอเค
Put love love first. Where's the love love? It's like a sunshine.
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้ก็คือมีความหมายหมดเลยนะคะ น่ารักอ่ะ
น่ารักไหม
น่ารัก น่ารัก Happy anniversary!
Happy anniversary! 10 years already.
Yes!
Happy anniversary!
Yay!
Happy anniversary! Happy
Anniversary!
anniversary! Happy anniversary!
Happy anniversary!
Okay.
Yay! Love you!
Yeah.
Love you!
Love you.
อร่อย
Okay.
ชิวี่ชิวี่อร่อยอ่ะชอบ
Normal big cake only. You eat lah.
Today he can eat this one.
Waiting already. Look.
จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน Wait.
Wait, I also sit down first.
อันนี้ของใคร อันนี้ของใครครับ นี่ของตังนี่ใช่ไหมครับ เป็นเนื้อแกะค่ะ อ่ะ มากินเลยค่ะ โอเค อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
ดินเนอร์ของเรายำอาหาร ยำทะเล
ยำอาหาร
ยำอาหารทะเล
โอเค แล้วก็อันนี้ตำตีนไก่ค่ะ กินได้เปล่า
นะกินได้
โอเค This year is like simple meal.
Yes.
เย้ ปีหน้า 11 ปีแล้วค่ะ <laughs> เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป